สังเกตได้เลยค่ะ ว่าตัวใบของเขาเนี่ยแข็งแรงมากๆนะคะ นี่ใบแข็งมากเลย Electric Blue นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะสำหรับวันนี้นะ เราอยู่ที่สวนหมานการ์เด้นอีกแล้วนะคะทุกคนพาทุกคนมาดู e-blue ค่ะ Electric Blue นะคะนี่ค่ะ ต้นแบบฟอร์มนี้นะคะ ทุกคนดู หน่อก็คือสวยๆเลยนะคะ นี่หน่อดกมากนะคะ ทุกคนอย่างที่เจ้าของสวนนะคะ พี่ปุ้ยเคยบอกไว้นะ ว่าที่นี่นะคะจะบำรุงด้วยปุ๋ยคอกนะคะ ทุกคนนี่นะ สังเกตได้เลยค่ะ ว่าตัวใบของเขาเนี่ยแข็งแรงมากๆนะคะ นี่ใบแข็งมากเลย Electric Blue นะคะ ดินที่นี่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่เลยบำรุงด้วยปุ๋ยคอกนะคะ นี่ต้นนี้ค่ะ สังเกตเห็นเลย ปุ๋ยคอกคลุมหน้าดินไปเลยจ้า นี่นะคะ สวยมากทุกคน หน่อดกทุกกระถางเลยนะคะหน่อดกทุกต้นเลย นี่มาค่ะ Electric Blue ใบนี้เงามากทุกคนค่ะ ยิ่งกระทบกับแสงแดดนะคะ นี่ใบของเขาจะวาวๆเลยนะคะ ต้นสำหรับ Electric Blue เนี่ย ฟอร์มเขาสูงได้ประมาณ 2 เมตรเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เงามาก ใบวาวมากๆเลย ลูกมาเต็มจ้า ช่วงนี้นะคะ แถวแถวโซนสมุทรปราการเนี่ยแดดแรงนะคะทุกคนอาจจะแบบมีผลนะคะทำให้ใบของน้องๆเนี่ยอาจจะนี่ค่ะ ขอบใบน้องไหม้นะคะ นี่ใบเงามากเลยจ้า ที่สวนก็จะมีไม้หลากหลายนะคะทุกคน สายดำนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับ Electric Blue นะคะ หรือว่า E-Blue ของเรานั่นเองเนาะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นเบอร์โทรของพี่ปุ้ยไว้ให้นะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามกับทางสวนได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับที่นี่นะคะ พี่ปุ้ยเขาก็จะแยกถ้าเกิดว่าใครสนใจนะ พี่ปุ้ยเขาก็จะแยกเป็นหน่อชำไว้ให้นะคะ ทุกคน จน มั่นใจแยกหน่อชำไว้จนมั่นใจแล้วว่าสามารถนำไปปลูกได้ไปลงกระถางใหญ่ได้รอดแน่นอนนะคะ พี่ปุ้ยถึงจะจัดส่งให้นะคะ